เช้าวันหนึ่ง คุณกำลังนั่งรถเมล์จะไปสัมภาษณ์งาน คุณใส่ชุดสูทผูกเนคไทเรียบร้อยแต่งตัวเนี้ยบเตรียมตัวมาดีสุดๆ แต่แล้วมือถือของคุณและคนรอบๆก็ดังขึ้นจากการแจ้งเตือนภัยพิบัติ
地震、強い揺れだって。
คุณอ่านข้อความอย่างรวดเร็วและตัดสินใจก้มต่ำเกาะราวรถเมล์เผื่อไว้ก่อน ต่อมาหลังจากนั้นไม่กี่วินาที แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดห้า ก็ได้เกิดขึ้นใต้เท้าของคุณ นี่คือจุดเริ่มต้นของเกม Disaster Report โฟร์ Summer Memories และนี่ก็ไม่ใช่เพียงแค่เกมธรรมดา แต่เป็นแบบฝึกหัดจำลองชีวิตจริงนั่นเอง
ありきたりな言葉しか言えないけど、いつも君のそばにいるよ。どんな時も。
เกมนี้สอนบทเรียนแรกได้อย่างชัดเจนมากครับ ถ้าคุณตื่นตระหนก คุณจะบาดเจ็บ หากตอนที่เกิดแผ่นดินไหวนั้น คุณผู้ชมอยู่ในที่เปิดใจกลางเมือง เต็มไปด้วยตึกสูง คุณต้องควบคุมสติ สมาธิ ก้มต่ำไว้เสมอ เวลาพื้นกำลังสั่นรุนแรง และออกวิ่งตามหาที่กำบังจากเศษซากที่กำลังจะหล่นใส่หัวคุณจากอาคารที่อาจจะกำลังถล่มลงมานะครับ
大きな揺れを感じました。先ほど強い地震があり、今も余震が発生しました。ジーゼットラジオのスタジオでも大きな揺れを。
หลีกเลี่ยงการใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด เพราะโครงสร้างอาคารอาจไม่รองรับการใช้งานของมันอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นเดินช้าๆไปยังพื้นที่โล่ง เช่น สนามกีฬา ลานจอดรถเปิด หรือสวนสาธารณะ เพื่อรอการอพยพช่วยเหลือต่อไปนะครับ อ้อ และอีกบทเรียนสำคัญหนึ่งจากเกมนี้นะครับ ความปลอดภัยของชีวิตสำคัญกว่าทรัพย์สินทุกอย่าง อย่าเดินกลับเข้าไปในตึกเพียงเพื่อจะเอากระเป๋าตังค์โทรศัพท์หรือสิ่งของมีค่า ถ้ามันจะทำให้คุณเสี่ยงชีวิตมากขึ้น จำไว้นะครับ เป้าหมายของคุณไม่ใช่การรักษาทรัพย์สินอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการรักษาชีวิตตัวเองให้รอดกลับบ้านไปให้ได้ในที่สุดนะครับ
大丈夫ですよね。
ทุกจังหวะในเกมนี้แสดงให้เห็นเสมอนะครับ ว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมากๆแล้วอ่ะมันจะมีอาคารที่พร้อมถล่มลงมาใส่คุณได้ทุกเมื่อ และถ้าหากคุณกำลังเดินทางโดยที่ไม่สังเกตสภาพแวดล้อมรอบๆตัวให้ดีๆ คุณก็อาจจะโดนเศษเหล็กเศษกระจกหรือแม้กระทั่งตึกทั้งหลังหล่นทับใส่ในจังหวะที่ after shock กำลังเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ ดังนั้นจงมองก่อนเดิน และฟังเสียงที่อาจช่วยเตือนถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมในเร็วๆนี้เสมอนะครับ
こんな大きなビルが倒れているんだから。
อ้าวเฮ้ย after shock เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วของมันหล่นมาจากไหนวะ เอาอี ตึกข้างๆ โอ้ยรู้งี้น่าจะมองดีๆก่อน ไม่ว่าจะในยามปกติหรือยามเกิดภัยพิบัติ มนุษย์เราย่อมต้องกินอาหาร กินน้ำ และต้องการขับถ่ายอยู่เสมอนะครับ ในเกมนี้ตัวละครของเราจะต้องเก็บไอเทมยังชีพหลายๆอย่าง เช่น น้ำ ยา อาหารแห้ง ไฟฉาย ซึ่งบางอย่างเนี่ยเขาก็หาเองไม่ได้ ก็ต้องออกสำรวจตามหาหรือไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้เคียง ที่บางทีมันก็จะรีดไถเงินเราในยามวิกฤต
それをください。
ミネラルウォーターはにまんえんになります。
น้ำขวดละ สองหมื่น เยนพดิ นั่นแปลว่าหากคุณผู้ชมเตรียมตัวมีกระเป๋าฉุกเฉินติดบ้าน พร้อมน้ำ ยาอาหารแห้ง ไฟฉาย แบตสำรองไว้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ คุณก็ไม่ต้องมาลำบากแบบตัวละครหลักในเกมนี้ ในยามที่คุณจะต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยนั่นเองนะครับ
助けて、助けてください。た、助けてください。
เกมนี้จะตั้งคำถามและเสนอเหตุการณ์ใส่คุณผู้ชมอยู่เสมอนะครับ ว่าคุณจะช่วยเหลือคนอื่นๆ หรือคุณอยากจะเอาเปรียบคนอื่นๆนะครับ การจะช่วยเหลือคนอื่นๆนั้น มักแปลว่าคุณต้องเสียทรัพยากรสำคัญของตัวเองไปเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้น แต่บางครั้งพวกเขาก็อาจจะกลับมามอบสิ่งของทรัพยากรดีๆให้คุณ หรือคนเหล่านั้นก็อาจจะกลับมาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณลำบากก็ได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเอาเปรียบผู้คนในยามวิกฤต แน่นอนครับว่าคุณอาจจะได้ผลประโยชน์และทรัพยากรดีๆในตอนนี้
ミネラルウォーターがたったのさんまんえんだよ。
加減にしろよ。何がさんまん円だ。
なんだと？ピンポンパンポーン。ミネラルウォーターはたった今よんまんえんになりました。あ、し、から、ず。
แต่ผู้คนที่คุณเอาเปรียบไปนะครับ เขาก็อาจจะกลับมารังควานและทำร้ายเราในภาคหน้าก็ได้
なんだお前は。お前、人の店で何をやってるんだ。
หรือคุณอาจจะถูกเอาเปรียบเอาคืนในจังหวะที่เราเสียเปรียบในวันหลังก็เป็นได้นะครับ
まだこんなところにいたのか。ここは危ない。
เฮ้ย คุณลุงมาตามให้เราขึ้นเรือว่ะ อ้าว เชี่ย
早くしてくださいよ。俺が先だ。大丈夫ですから。皆さん落ち着いてください。早く。
คุณลุงไม่
ライフボートに間に合わない時はこれを。
ไม่ คุณลุง โอ้ ทำดีไม่ได้ดี ตุยเย่ด้วยอีก โอ้ คุณลุง ผมขอโทษ หลังจากที่คุณผู้ชมหนีออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย คุณก็อาจจะหลงคิดกันไปว่าคุณรอดชีวิตแล้ว แต่แล้ว After Shock ก็อาจจะเกิดตามขึ้นมาได้ทีหลังเสมอนะครับ After Shock เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นต่อเนื่องได้เป็นสัปดาห์เป็นเดือน หรือบางทีก็เป็นปีนะครับ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแผ่นดินไหวหลักครั้งแรกนะฮะ ดังนั้นจำไว้นะ พยายามอย่าอยู่ใกล้โครงสร้างอาคารที่ไม่แข็งแรงหรือในตึกสูง หลังจากที่แผ่นดินไหวเพิ่งสงบลงไม่นานนะครับ เพราะมันยังมีโอกาสที่แรงสั่นซ้ำตามมาเนี่ย มันจะทำให้อาคารและสิ่งปลูกสร้างที่รอดมาจากแผ่นดินไหวครั้งแรกอ่ะ มันถล่มลงมาจนได้ในที่สุดนะครับ Disaster Report โฟร์ เนี่ยไม่ใช่เกมที่ต้องการจะให้คุณเป็นฮีโร่ที่ต้องมากอบกู้สถานการณ์ทุกอย่างแต่อย่างใดเลยครับ มันเป็นเกมที่พยายามจะสอนให้คุณเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ที่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดหลังภัยพิบัติให้ได้นั่นเองนะครับ แน่นอนครับตัวเกมเนี่ยพยายามแสดงให้เห็นอยู่เสมอว่ามันไม่ได้สำคัญเลยครับที่คุณจะเป็นคนแสนดีหรือแสนเลวขนาดไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยในวินาทีแห่งภัยพิบัติเนี่ยคือคุณต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดนะครับ และนี่คือรายการสาระเกมมิ่งนะครับ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่รับชมนะครับ และขอให้ชาวไทยทุกคนเนี่ยไม่ต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีก แต่ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ย ผมขอให้วิดีโอเนี้ยเป็นวิทยาทานนะครับ ขอให้เราทุกๆคนเตรียมพร้อมกันให้มากที่สุดนะครับผม หลังจากที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่านในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ และก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยกันต่อๆไปนะครับ ผมไม่มีอะไรจะเสริมแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย